ถ้าไม่พูดเลย
เริ่มนะ
สมมติเขาดูเวลา
ถ่าย
หรืออาบน้ำ
ถ่ายเลยถ่าย
ถ่ายไป
พูดแค่ดีแล้วเวลา
พอดีปกติก็เล่นแบบเงียบๆเลย
เดี๋ยวนี้ยังไม่เริ่มเลย อย่าถ่ายหน้าเราอย่าถ่ายหน้าเราแค่นี้แหละขอเอาแค่นี้แหละไม่ต้องถ่ายเราถ่ายน็อตคนเดียวพอ คนแข่งเขาอยากเป็นแบบไม่อยากดัง
เบอร์ลอยตาย
เปลี่ยนการ์ด3 ใบเช่นกันโอเมก้าเหรอ
พี่กิตขอเงินให้โอ๊กหน่อย
โอ้ว่าเก็บตังค์ซื้ออีกบล็อกไหมไม่พูดเล่นพูดเล่น
เนี่ยตอนนี้เก็บเบี้ยซื้อซิม17แล้ว พี่กิต นาลีบอกว่าให้เอาตังค์ให้โอ๊กหน่อย
แล้วบีทีไม่คิดจะซื้อบ้างหรือไงวะ
ซื้อนะต้องเก็บตังค์ซื้อ BT Go กัน
เอาไว้นั่นน่ะ ทีดีโก้ก็มีนะ
โอ้ย
เจ็บสิครับ
ใครแพ้พี่วานเลี้ยงข้าวครับรายการนี้ครับ
ใครแพ้เลี้ยงข้าว
ทัวร์นาเมนต์พี่วานเลี้ยงข้าวครับจนมาถึงรอบชิงแล้วครับตอนนี้ใครชนะพี่วานเลี้ยงข้าวเที่ยงนะครับตอนนี้
เที่ยวไม่กล้า
ใครเริ่มแล้วแต่มึงเริ่ม
จั่วสไตล์เฮ้ยเยี่ยมาถึงก็จะสไตล์เลยว่ะ
ทุย
โอ้โห
เมื่อยไหมครับ
อาพับ
ตอนนี้หาไงดำขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้เกมได้ผ่านไปแล้ว1 นาทีครึ่งนะครับ
สีไว้ที่เหลือทิกเกอร์หมดเลย
ยังไม่ไลฟ์กันเลยนาทีครึ่งแล้ว
นาทีครึ่งยังไม่ไลฟ์เลยจบเถอะ
รีบเล่นสิครับ
บิ๊กแบงดักก็คิดโต้
ดีใจไหมไม่สโกแล้ว
ตี
โลกา
ไม่จบ
นะครับตัวเล่นหายไปไหนหมดแล้วนะครับสไตล์เจเนเรชั่นก่อนไหมครับ
ก่อนทำได้ครับ
สไตล์
สไตล์ได้รีเวิร์ส
สไตล์เจเนเรชั่นเฮียโอ้โหยอดจริง ไลท์
โอ้โหจั่วไรครับสุดยอดเลยครับ
ไม่ได้จั่วไลท์นะครับเลือกไลท์ครับ
เลือกไลท์
ครับเป็นการขี้โกงอย่างหนึ่งครับของตัวเริ่มนะครับ
คิดมีประเด็น
มีประเด็นด้วยนะครับโอ้โห
9,000
ได้เดียว
เดี๋ยว
2 2กัน1ไม่ได้
แวนไปกินหนึ่งกัน
หยิบผิดใบหยิบผิดใบ
มึงจะทำตัวเองสกูเหรอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับการแข่งขันต้องมีความผิดพลาดกันได้นะครับ
แต่ผิดพลาดมากมึงจะทำให้ตัวเองสกูเหรอ
เป็นไปได้
เว้นการทุน
ผมแนะนำให้พวกคุณรีบเล่นเลยครับเพราะว่าคนถ่ายก็เมื่อยนะครับ
เจ็บนะเนี่ย
โอ้ยนี่เจ็บนะครับเจ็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 บ
โอ้เจ็บมากเลยครับ damage zone ครับโอ้โหตัวเจ็บเลยครับ
จะกักไหมจะกักเป็ดไหม
มีคิดมีประเด็น
เขาต้องหาของเล่นก่อนสิวะ
กระโปรง
ต้องหาแล้วแหละมึงไลฟ์เถอะ
ไม่มีตัวสไตล์เฮ้ยเดี๋ยวเขาสไตล์นะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาสไตล์อ่ะ
กลัวแล้วเนี่ย
โตบาสครับ2-1ครับเป็น skill ของ Rising Phoenix นะครับดีครับ
สกอยเฮาดอท
วินได้ครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยมาแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหของดีครับมาแล้วครับ
15
กาด5,000ก็ ตอนนี้ครับจะเป็นยังไงครับ
15ครับจะ
เอามา
เอา
จะ
อ่าน
ไงครับ
ไรเลยหรือเปล่า
จะไล่เป็น infinite หรือว่าจะไล่เป็นการดิออสครับ
เสือก
ไม่ต่อบูธด้วยนะครับ
ตีเอ้ยหายแล้ว
เอาตะกูเกตซะแล้วครับ
ฮิตมีประเด็น
มึงเข้ามาสิเฮ้ยเดี๋ยวเท่าไหร่
ฮิตมีประเด็นอยากมี counter blast ใช้ไหมไม่อยากเหรอ
14
ไม่อยากว่ะ
เช็ค จบเถอะ
โอ้ตะกูเกตซะแล้วครับน้อง อาร์ตนะครับตอนนี้ครับ
ผม4ใบโอเคผม5 ใบแล้ว
รอบชิงทัวร์นาเมนต์กินข้าวเลี้ยงฟรีจากพี่วานครับนะครับ
ไม่ไรชนะหรือแพ้พี่วานจะ
เดี๋ยว
ใครชนะได้กินข้าวฟรี
เลี้ยงข้าว
เดี๋ยว
จากพี่วานนะครับ
เดี๋ยว
จั่วอะไรวะ
ตี
ตอนนี้เกมได้ผ่านมา3นาที18วิแล้วนะครับ
จะการไหม
โอกาสแม่งเลย
โนการนะครับ
รอข้าง
โอ้ยฝ่ายตรงข้ามนี้กดดันนะครับพาวจั่วนะครับ
รอ
ครับตอนนี้คู่รีเจียนได้โผล่มา
จบ
เดี๋ยว
อีกแล้วนะครับ
ไม่ตีเลยอ๋อ
ไม่ตี
ไม่ตีครับเขาอ่อนให้ครับโอ้โหเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูงมากนะครับ
ทั้งที่แม่งตัวเอง damage ตัวเองศูนย์นะครับ
ไม่มีวันตายด้วยไหม
ride ครับแกรนดีออส
โอ้มาแล้วครับการดีออสนะครับ
ล็อกเลยดิ
จะล็อกไหมครับ
ใจเย็นสิครับ
นะครับเราจะมาดูกันนะครับ skill ของแกรนดีออสเนี่ย
ตีแวน
หมด
มึงเข้ามา
ตอนนี้
ยังไม่เสียตั้งแต่
อาร์ตตอนนี้น้องยังไม่เสียแดมสักใบนึงครับ
เฮ้ยไม่ได้ skill ผู้เล่น
ยิว
heal trigger ครับ
เอาฟู skill ผู้เล่นเอา full art กับ ride ใหม่แล้วก็เอา
จบเทิร์น
โอ
ธรรมดาที่อยู่ใน้
full art ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราจะอาจจะได้เห็นรางวัลลีเจียนแล้วนะครับ
ครับ ซิกเมดไหมครับ
ซิกเมดดีไหม
ซิก
เออช่างแม่งเถอะ
จะ ride เป็นบิ๊กแบงก่อนไหมครับแล้วค่อยซิกเมด
สี่ใบพอดีเหรอ
เออ
เละเลย
5ใบ5ใบ5ใบเปลี่ยนมา
บอกก่อนไหม
ไอ้ขี้โกง
สีเดเมโต
ว่าเอาอะไรเข้าไปบ้าง
เลกิดง
เล็กย่อง
ทิ้งไป
ครับดี
ดอทิกเกอร์ก็เอา
เปล่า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 มันยิงแถวหน้า
มันยิงไปยิงแถวหน้า
มันยิงแถวหน้านะครับ
มันคือโววิ่งซอส
ทำไมมันกากจังวะ
มันคือโวเฮ้ย
มันคือทีดียังไงล่ะ
มันคือทีดียังไงล่ะ
มันคือตัวหน้ากล่อง
ผมแนะนำนะ
ซื้อเพื่อเอาตัวตี 12K
เปล่าซื้อเพื่อเอาตัวนู้นด้วยคู่เมทของนี้ไปได้ไกลมาก
มันซื้อเพื่อเอาตัวนี้เลย ทีม2 เค
เลกิดง เลกิดง skill ใช้ไม่ได้
เมทัลบ็อก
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 เล็กยงก็
ดีเจครับ
ตีแม่งเลย
พีจี
GG
Twin Drive ครับยังไงครับ
ถ้าเช็คคีย์นะครับก็อาจจะ
เดี๋ยวคิดแป๊บนึงทิ้งอะไรดีวะ
ของเล่นเต็มมือนะครับ
ของเล่นเต็มมือ เดี๋ยวจะมีการโอเมก้าล็อกเกิดขึ้น
ทิ้งโอเมก้าแม่งเลย
Twin Drive
ดอข้าง
ดออีกแล้วครับชอบ
จะตีไหม
ตีสิ
ย่อมได้
โอ้เจ็บ
โอ้ยโววิ่งเซเบอร์ดากอนรีเวิร์สไปแล้วครับตอนนี้
โบวิ่งเซเบอร์
damage 5-1ครับ
มึง โบวิ่งเซเบอร์โดนไล่ออกแล้ว
พอไหมครับพอไหมครับ
damage 5ตัวหรือยังไงมึงโดนโอเมก้าล็อกไปมึงก็ตาย
โดนโอเมก้าล็อกก็เฮียอยู่ดี
จะลงไหมครับ ลงแล้วครับ
ล็อกครับ
โอ้โหมาแล้วนะครับตำนานล็อก
โอเมก้าล็อกไหมครับ
โอเมก้าไหม
โอ้ top deck มาล็อกครับ
เลือกได้นะว่าตรงไหน
ไม่เพราะอีกฝ่ายเลือก
เอฟเฟกต์ใส่เลือก
แต่กูยังไม่ลงตรงนั้นเลย
อีกรอบหนึ่ง
ยังไงครับ
มันมี combo อยู่นะครับเพื่อจะรักษา
โอเมก้าไหม
reverse ในมือคุณมันมี combo อยู่นะครับ
ตอนนี้ยังไม่โอเมก้าล็อกนะครับ
ขอเพิ่มไหม
เก็บ
ขุดมาหนึ่ง
เก็บเก็บ
เก็บครับ
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
เฮ้ย full art นี่มึงยังไม่จ่ายกันตังค์กู
โอ้ครับ
จ่ายแล้ว
ทีนี้ มึงยังไม่จ่ายกู
เอทิกบัสเตอร์รีเวิร์สนะครับเอาขึ้นมือนะครับ
โอเมก้าพร้อมแล้ว
โอเมก้าไหมครับ
คอร์บัสหนึ่งโอเมก้าล็อกครับ
เฮ้ยมึงจ่ายกูยัง
จ่ายแล้ว
เฮ้ยรู้สึกว่าเรามีลูเคียน
เอ้ยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน
reverse full art อยู่
ไว้ตรงนี้ก่อน ไม่อะไรมีแล้ว
อามอนก็เช่นกัน
เอาตีเลย
ยังไงครับน็อตปล่อยไหมครับ
16,000
เข้าไหม
วิดได้ครับคิติคอไหมครับ
โอ้โหตอนนี้ของเล่นเต็มเลย
heal trigger พลัง vanguard
โอ้โหฮิว2ใบแล้วครับ
22,000 อ่ะ 26,000จบเทิร์น
ขอหมื่นครับ draw ยังไงครับจะเล่นลีเจียนตัวใหม่ไหมครับ
เจ็ดตัวใหม่จะมาไหมครับจังหวะนี้
ไลโด
ไล่ไหมครับไล่ไหม
รีเจนไม่ได้นะ
อ๋อเหรอชิบ
โอ้
มันมีวิธีการถมหลุมอยู่อะ
หาย <laughs> ชิบหาย
รีเจนไม่ได้นะเจนได้
ชิบหายไม่เป็นไรกูมีวิธีอยู่
โซบะ2จั่ว1
ใช่ครับ
ชิบหายแล้ว
อยู่อ้าวเฮ้ย
ไม่มี
ฟินิกกูหาย
อยู่เนี่ย
ไลติ้ง
ป่าไม่ใช่
มึงเอาไปกาดไปแล้วมึงก็เอากลับเด็กไปเว้ย
มัน
เหรอ
แค่นั้นแหละ
เออนั่นแหละ มาถึง
จริงดิ
กลับไปแล้ว
เฮ้ยจริงอ่ะ
เอ้ยอย่าเปิดกองดูดิวะ
เดี๋ยว
ขี้โกงขี้โกง
เฮ้ย
ขี้โกงครับขี้โกง
ฟินิกจำได้ว่าอยู่บนมือ
มีการขี้โกงเกิดขึ้นนะครับตอนนี้
อ๋ออยู่นี่
อ้าว
เกมผ่านไป7 นาทีครึ่งแล้วครับมีการขี้โกงเกิดขึ้นครับ
อ๋อฟินิกอยู่นี่
ไม่ได้ไปกาด
แล้วก็ซิกเลย
จั่วก่อนดีไหม
ฮะ
จั่วก่อนดีไหม
จั่วก่อน
เออจบก่อน
จั่วได้คู่เมดนี่ร้องไห้ไหม
ไม่เป็นไรยังเหลืออีกตัวนึง
ครับ ซิกเมทครับ
1 2 3 4
ฝรั่งมาดูนี่ฝรั่ง
ฟังบอก
อารมณ์แบบมึงเปิดเด็กได้ยังไง
สกิลกอง
ไว้
ชัวร์
อากาศ
What do you do คุณทำอะไร
แล้วก็จะมีการเรียกจัดขึ้นมา
เลกิยุง
เลกัน
ครับลีเจียนตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับเป็นลีเจียนที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้เลยครับ
เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ ซื้อมาจากกูนี่แหละ
ซื้อมาจาก
คู่แข่ง
คู่แข่งด้วยนะครับเป็นการเผาผลาญเงินจากอีกฝ่ายก่อนครับ
ขอพาอีกฝ่ายก่อน
ตอนนี้อีกฝ่ายหมดตัวเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
อีกฝ่ายหมดตัวครับ
ต้องตีแถวหน้าทุกตัวใช่ไหม
ถ้ามันจะนานขนาดนี้
ตอนนี้เกมแข่งไปได้8 นาที 15 วินาทีแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไป
ตอนนี้อาร์ต damage 5
เออวิ กถ้าเกิดเขาตีแถวหน้าทุกตัวใช้นี้ได้ไหม
ซองพอดีซองพอดีซองใส่ซองใส่
ได้
ได้เฉพาะ reverse
ไม่เพราะมันตีแถวหน้าทั้งหมด
ใครชนะครับพี่วานเลี้ยงข้าวครับเกมนี้ครับ
ไอ้ สองตัวนี้ก็โดน ต่อให้ย้ายเป้าก็ไอ้นั้น ไอ้นี้ก็โดนอยู่แล้วไอ้นี้โดนอยู่แล้ว
ไม่ มันเป็นเป้าหมายการโจมตีอยู่แล้วไง
อ๋อ
ตัวนี้พอ
มันย้ายไม่ได้
ที่เหลือช่างแม่ง
เขาคิดถูกจริงๆเลยนะครับตอนนี้การทำกระทำของเขาเนี่ย
ลีเจน skill ไหมครับ บึ้มแถวหน้าครับหมดเลยครับ
ใจไม่ได้พี่นิกมาแล้ว
จบ
แต่ผมเสียใจอย่างหนึ่งครับที่เขาไม่ได้ใช้
แต่ตอนนี้
ตัวเริ่มนะครับไม่งั้นคงจะบินไปอีกนานนะครับ
ครับเป็นการวางแผนที่ผิดพลาดของผู้เล่นครับ
แล้วเมื่อไหร่ผู้ภาคจะเงียบสิครับ
เออวะ
เริ่มรำคาญแล้ว
ตอนนี้นะครับถึงฝั่งโอเมก้าแล้วเขาจะแสดงเทคนิคอะไร
คนภาคก็เมื่อยใช่ไหม
ตอนนี้เกมผ่านไป9นาที
ออกมา ล็อกนะครับ
ล็อกครับ โอเมก้าล็อกไหมครับ คอ top deck มาล็อกครับ
ท็อกเด็กมา
ตรงนี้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 
ช่องว่างช่องว่าง
ไม่มันคอตรงไหนก็ได้
เขาเลือก
ไม่ช่องว่างช่องว่าง
อ๋อช่องว่าง
เพราะว่า เอามาดูเอามาดิ
แล้วยังไงครับโอเมก้าไหมครับ
เอามาดิไอตูด
เฮ้ย ST วานนี้ เอาเปลี่ยน
ช่อง R ของตัวเอง ไม่ได้เขียนว่าช่องข้างช่องว่าง
เออเขาจะเลือกได้
ไหนดูหน่อย
แต่ว่าไอ้ตูด
เฮ้ยเดี๋ยวช่องเดียว
คุณต้องมีโคเดสอีกตัวครับ
ครับ
เกมจะผ่านไป10 นาที
เมื่อกี้ SC ด้วยที่ว่าลงล็อกไปก็เลยแบบว่าเปลี่ยน
เออ ยังไงจ๊ะ
ยังไงจ๊ะ
ยังไงจ๊ะ ตอนนี้เกมจะผ่านไปเกือบจะ10 นาทีแล้วครับ หงายแดงครับ
โอเมก้า
เคาน์เตอร์บาร์ครับโอเมก้าล็อก
ดูเหมือนตอนนี้ฝ่ายที่ได้เปรียบน่าจะเป็นฝ่ายบิ๊กแบง
น่าจะมีตัวนั้นอีกตัว
นะครับ
นั่นสิครับ เป็นเกมที่สูสีแล้วก็เคร่งเครียดมากเลยนะครับ
ตอนนี้ฝั่งโอเมก้าน่าจะลำบากใจเรื่องของเล่นตัวเองมากกว่านะครับ
เพราะว่าตอนนี้เขา full board เลยนะครับ
ผมคิดว่าถ้าเขาไม่ปิดนี่เขาคงต้องตายแน่
คิพลังแวน
โอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่เสก trigger ทุกลูกเลยนะครับ
ครับ damage zone นี่โอ้โหคลิกคีทุกรอบเลยครับ
นั่นไงครับ
มาแล้ว เธอต่อไปแค่ลงตัวหงาย damage แล้วก็ call
ขอหมื่นครับ ขอหมื่นครับ ขอแค่หมื่นเองครับ
ฮิว trigger
โอ้โหฮิวอีกแล้วครับ
มาผิดเวลาไปหน่อย
อยู่ใน damage
ฮิวสามใบได้อยู่ในเทมครับฮิวไม่ได้สักใบครับ
ตอนนี้นะครับของเล่นเขาครบแล้วแต่
โคตรเสียของเลย
จะมี damage
Stride Generation
อ๋อ มันต้องติดชื่อบราวน์นี่หว่าลืมไปอ่ะ ตีแวน
ตอนนี้ตีแค่นั้นใช่ไหม
เออ เพราะว่าตีธรรมดา เพราะว่าไง มันไม่ติดชื่อบอล
ไม่กดผิด
มันไม่ติดชื่อบอล
มีกดผิดด้วย
ย้าย
ย้ายไปหา reverse มันมี
ตัวนี้
reverse ตัวเดียวให้ย้ายไปไหน
ตรงนี้
มี critical ด้วยนะครับ ตอนนี้
อ่ะตอนนี้นะครับจะประกาศ final turn เลยไหม
มีตัวหงาย dam บนมือไหม
จั่ว
ไงแดมดิ
ชิบหาย
ตอนนี้
ไม่มีเหรอ
ประกาศคำว่าชิบหายออกมาแล้วนะครับ
ไม่มีเหรอ โอกาสของกูมาถึงแล้ว
ยังไงครับยังไงครับอ๋อครับตอนนี้เขาไม่โอเมก้าล็อกด้วยครับ
ออสเบรกให้ยืมไหม
เอามาไล่ก่อน
เอาอะไรก่อน
เป็นมุกของนักแข่งอาร์ตนะครับ
อ่ะ มึงอ่ะ
นึกถึงคาออน
น้อง
อ่ะนี่คือมือ อ่ะ นี่คือมือ
เป็นมุกของเขา นี่คือมุกของ
มีเท่าไหร่บนมือคุณนับ
16,000
เป็นมุกเขานะครับ
16,000ให้หมื่น
คิว trigger ดีใจ
อาฮะหลุด
หลุดซะแล้ว
ดีใจมากเลย
โดน dam
ใช่
โอ้โห damage ที่5แล้วครับ
19,000ครับ
19,000ให้หมื่นใช่ไหม
ตีคู่เมด
ขอหมื่นครับ ขอหมื่นให้ไหมครับ
อ่ะ
แบงค์ย่อยน่าจะเยอะเอาการเลยนะครับ
จบ turn วืดสักที
Stand and draw ตอนนี้เขาไม่ Omega Lock ซะด้วยนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวจบ turn นี้กูก็ไอ้นั้นรอด
unlock นะครับ แต่เขาจะรอดไหมนะครับ
เขาจะรอดไหมครับ turn ต่อไปตีเลยครับ
ตีแม่ง
ผมไม่คิดว่าเขาจะรอดนะครับดูจากสภาพการเนี่ย
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวปล่อยเฮ้ยเดี๋ยว world ไม่ได้
อาร์ต กูโนกาเลย
อาร์ตจะลุ้นอาร์ตจะลุ้นคีไหมครับ
วัดไปเลย
ถ้าเขาไม่ของเล่นเขาอาจจะลุ้นนะ แต่ตอนนี้เขาไม่ลุ้นนะแสดงว่า
สองได้ครับ
โอเค วืด
กูบอกให้บุญ
คู่ดีเจมากันเลยครับ
มาเป็นคู่เลย
เอาปลดเลย
ปลดล็อกสิครับ
แม่งอุตส่าห์ทำตั้งนาน เหนื่อยใจ
ตอนนี้เขาคงต้องเล่นท่ายากแล้วนะครับสำหรับ
ใช่ครับ
เล่นท่ายาก มันท่าไหนนะ
ไม่กล้าต้องเล่นท่ายากแล้ว
มี Doggy Missionary อะไรเลย
ทำไมรู้เยอะจังเลยครับ
RKO
ทำบ่อยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ทำบ่อยใช่ไหมครับ
คุณเนี่ยมวยปั้ม
16,000แวน
หา
โอกาสเว้ยยูดิเกอร์ไปสุดท้ายลงมาเว้ยใช่ไหม
ควินเต็ดวอลครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหชิว 25,000
โคตรมิด
ชิว30,000
ชิว30,000ครับมิดแล้วครับ
นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่เล่น Legion และไม่เล่น Legion นะครับ
จบเชิญครับ
อันนี้อีกฝ่ายดูเหมือน
ไล่แม่งตัวนี้เลย
ทำไม
ซีกเมดครับ
คนที่ Legion deck มันจะหมดก่อนวะ
ไม่ว่ะรู้สึกว่าคนหนึ่งเขามีเกรด3เต็มเลย
ผมรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าได้เข้าเหลือน้อยกว่าคนที่ไม่ได้
แต่ปัญหาคือมือเขามีตัว Legion ทั้งหมดเต็มเลย
แล้วเขาเอา trigger กลับไป
เดี๋ยว5ใบเลย
4ใบ
4ใบครับ
เอา5ใบดีกว่า
คิ
โกง
คิ3ครับแล้วก็ draw 1
draw กลับเข้าไปด้วยนะครับ
โอ้ยใบสุดท้ายพอดีของ deck
โอเค
อันนี้คือเมื่อกี้ไม่ได้รับ
โชคดีเหลือเกิน ผู้คนรีบจบสิครับคุณพลาดเหนื่อยแล้วครับ
เรื่องของมึงครับ
เมื่อยด้วยครับเมื่อยด้วย แต่ดูท่าทางว่านารุคามิจะ deck เอาเร็วครับ
แต่เสียว่าตรงนี้ trigger น่าจะเป็นกองเลย
trigger เป็นกองแน่นอน
ต้องการมิดรัวๆใช่ไหมครับ
ครับดีไหมครับ
รีด
Rising Phoenix จัวครับ
ไปแล้วหนึ่งใบสุดท้าย
คิวใบสุดท้าย
คิวใบสุดท้าย
เขาไม่ทาง final heal แล้ว
ตอนนี้ฮิวหมดแล้วนะครับ
ตี PG มา
เป็นกูจะเลื่อนนี้ขึ้นไป
อ๋อลืมขึ้นชิบหายช่างแม่งจบไหมไม่จบตี
โนกาดเลย
โนกาดเลย
easy easy
คีครับ
คลีพลังครับโอ้โหถ้าเป็นฮิว
ไปนั่นเทิร์นไหม
ไปนั่นเถอะไหมเดี๋ยวกูก็เด็กเอาตายอยู่แล้ว
จริงเหรอ
จริง
ไม่เชื่อ
คอ
เดสนะครับได้ล็อก
ล็อก
หน้านะครับ
ไม่ตัวนี้
อ๋อ
โค
โอ้โหยังจะหา reverse ด้วยนะครับหรือว่า
หาดีเว้ยโอเมก้าแล้วนั่นเอง
ได้
หรือว่าเขาจะกลับมาเล่นโอเมก้าล็อกอีกครั้งนึงนะครับ
คือเขา5 damage เลยคือเขาไม่ฮิตแล้ว
เขาไม่มี counter blast เลย
ตอนนี้เขาไม่มี counter blast ให้เล่นแล้วนะครับทำให้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
เพราะ heal trigger ก็หมดแล้ว ไม่มีตัวให้หงาย dam แล้ว
ตายแน่นอน
เลี่ยงครับเลี่ยง
easy skill 14,000 hit มีประเด็นฮิตตายด้วย
ฮิตตายด้วย
อ่ะทิ้งตัวนี้
หรือว่าเขาจะเชี่ยนใหม่อีกรอบครับ
16,000
ก็ไปโชว์เลย
หมื่นครับแล้วจะเข้ามิดครับมิดแล้วครับมิดแล้วครับมิดแล้วครับ
โอ้ยมี2ใบครับสุดยอด
21,000
ขอ 15,000ครับขอ 15,000
ดูเหมือนผมจะเริ่มรู้สึกว่าจะให้เริ่มเห็นชัยชนะแล้วนะครับ
ชัยชนะอันแสนหอมหวานนะครับ
ของใครอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ครับ
ตอนนี้รางวัลแชมป์อยู่ที่มือของพี่เบียร์นะครับ
อ๋อนั่นแหละแชมป์
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะจบแล้ว
เต็มเลย
เดี๋ยวว่ามันจะจบแล้ว
ไล่
พี่เบียร์โรตีมีไหม
หลุมนี้หัดจับให้มันตรงๆหน่อยได้ไหม
แล้วก็ซีอี
คู่เมย์หมด
บิ๊ก
กรอบหนึ่ง
แล้วคู่เมย์หมดแล้ว
ว่าเดี๋ยวต้องไปเล่นใหม่แล้วนะครับต้องมีรอบใหม่
เล่นกันไหม
มา
เล่นไหม
เออเดี๋ยวเล่นกันหน่อยดีกว่า
ไม่กูดูว่าเล่นแล้วกูรู้สึกเหนื่อยใจ
เออ นี่เริ่มเมื่อยเดี๋ยวไปเล่นหน่อยดีกว่า
เปลี่ยนมือไหม
เดี๋ยวกูก็พักแล้ว ชิบหายกูก็เมื่อยสัตว์
มึงเมื่อยแต่กูเมื่อยกว่า
อ่ะเจียนต่อ
เล็กลง
ไอ้
ยิงตัวนี้
ทำไมเนี่ย
บิ๊ก ยุนเท่านั้นที่บิ๊กต้องการ
อ้ามึงร้องทำไมเมื่อกี้มึงร้องไม่ทำไม
เด็กอีเอากันแล้วนะครับตอนนี้
ไม่ตัดใช่ไหมโอเค
ตัด ยัง trigger เป็นหลุมเลย
รู้เหรอ
ทิกเกอร์เป็นหลุม
คือแบงค์นักครึ่งบัตตา
เลเกียอัคคักคือ
การ์ดโด
เลี้ยว
อิว
ขี้
กะไว้แล้ว
อะไรขออยู่
การ์ดบนมือยังเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะครับ
รู้สึกว่า คนที่ว่านั้นไม่รู้สึกว่าเริ่มโดนในนั้นแล้วนะโดนเป่าทีละนิด
ไม่โดน คนที่โดนอ่ะ
โอ้ขึ้นไปเลยครับตอนนี้
เช็คหลุมก่อน
ต้องค่อยๆโจมตี
เมื่อกี้รู้สึกว่าโกมันโหดกว่านี้
ทีละนิด
ฮะ
18,000แวน
ใช่แต่อย่าฝืน
18,000 แวน
เดี๋ยวของเราก็จะมาแล้ว
เอา ใบนี้
ว่าเดี๋ยววันที่8กูได้เอาดิจิเตอร์ลงชัวร์
ใบนี้แล้วก็ใบ นี้ละกันมิด
มิดเลย
กูนี่เดี๋ยวซื้อ FC
เว้ย
final ไหมครับ
72
แตน
73
จัว แล้วเราก็จะทำการรีหลุมอีกรอบหนึ่ง
บิ๊กเมด
สกายบีดอีกรอบหนึ่ง
บิ๊กเมดครับ
ซิกเมดหนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่30ด้วยใส่ดีกว่า
เอาทิกเกอร์รัวๆเลยแล้วกัน2
คนที่ไม่ไปดี
3
เอาสู้กันไปรีเจนเลย
ที่มีกี่โซนเลยสักนิด
เจียนอีกรอบ
trigger คี3ใบกลับเข้า deck ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะตายแล้ว เด็กเอา
ใครจะตาย
ไอชิบหาย
deck เหลือกี่ใบครับ
ร้อยวิชาตก ตี
โนกะ
ตัดไหมอาร์ต
ตัดสิจ๊ะ
แค่นี้มันก็ตัดเหรอ
แม่งนี้อยากดูขอดู drop zone หน่อยสิจ๊ะ
ไว้ ขอสอบของหมื่น
ไม่มี trigger เลย
25
3
ยืน11มี
รีเจน skill ไหม
ในนี้แม่ง 12ใบ
เอา
รีเจนสกิลยิง
แน่
ไม่ดู
ตี
ย้ายมาด้านหน้า
โอ้โหลุ้นครับลุ้นเป็นคนชอบลุ้นครับ
เอ้ยไว้ด้านหลังเนี่ย
คอไหมครับ
คอแม่งเลย
แล้วก็คือ
โอ้ตัวตี12ครับ
ตี
3
2ได้
ดอกพลัง
รอพลังแวนการ์ดจัวแล้วก็คีพลังแวนการ์ด
รู้อยู่แล้ว
แล้วก็
เดี๋ยว
ฮิวไม่ฮิวเลยอ่ะ
อ่ะดูในเด็กนะครับ